สำหรับคนที่สนใจสร้างเรื่องราวในจักรวาลนี้กดเข้าร่วม Discord ของเรา และเข้าไปที่หมวดหมู่ The Hall โซนสร้างโลก ช่องห้องสร้างเรื่องราว The Hall กดสร้างโพสต์ใหม่ แล้วก็หย่อนจินตนาการของตัวเองลงไปในนั้นได้เต็มที่เลยนะครับผม ถึงแม้สิทธิ์ได้รับเข้า canon อย่างแน่นอนจะหมดไปแล้ว แต่ทุกคนก็ยังส่งเนื้อเรื่องเพื่อเข้าร่วม canon หลักได้อยู่นะ กติกาเดี๋ยวจะไปบอกในไลฟ์ทุกๆวันอาทิตย์อีกที เพราะงั้นส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะ Red Giant โปรไฟล์สิ่งมีชีวิตลึกลับ ชื่อ Red Giant สิ่งมีชีวิตจากทางเชื่อม PT-US 1175 436 9424 สถานะทางเชื่อมปัจจุบัน ปิดตาย รหัสสิ่งมีชีวิต O-N-US-75 ระดับความอันตราย N Natural เป็นกลาง ระดับเลเวลความอันตราย ไม่ทราบ มากกว่า 6 ขนาดประมาณ 4 เมตร น้ำหนักไม่ทราบ เพศไม่ทราบ สิ่งมีชีวิตลึกลับรูปร่างเหมือนยักษ์สีแดงฉานสวมใส่เกราะหนักลวดลายแปลกประหลาดคล้ายอารยธรรมแถบทวีปเอเชียถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กายวิภาคคล้ายมนุษย์ยกเว้นเขาหนึ่งข้างที่งอกอยู่กลางศีรษะและขนาดสูงใหญ่ถึง 4 เมตร พร้อมพละกำลังมหาศาลราวกับเครื่องจักรหนักหลายร้อยตัน รายงานจากทีมสำรวจที่ 49 เลเวล 5 ที่พบเจอมันครั้งแรกหลังจากทีมสำรวจเลเวล 4 กลุ่มก่อนหน้า เข้าไปภายในทางเชื่อมและถูกสังหารจาก The Scream ไป 9 ใน 10 ส่วน จนทางศูนย์บัญชาการหลักได้ส่งทีมของพวกเขาให้ปฏิบัติภารกิจเก็บกู้กล่องดำ ในขณะตามเก็บกล่องดำอยู่นั้น พวกเขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้กำลังต่อสู้กับ The Scream จำนวนมากอยู่ โดยที่พวกมันไม่สามารถแปลงร่างเป็นอย่างอื่นนอกจากตัวตนของพวกมันเองได้ จากการคาดการณ์ของทีมนักวิจัยกล่าวไว้ว่า Red Giant อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกทดลองและดัดแปลงเซลล์ประสาทด้านความกลัวออกไป หรือไม่ Red Giant ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต carbon based life form ที่ The Scream สามารถตอบสนองกับเซลล์ร่างกายมันได้ ในไฟล์ที่ถูกบันทึกไว้ของทีมสำรวจที่ 49 ความสามารถของ Red Giant นั้น นอกจากชุดเกราะที่ซ่อมแซมตัวเองได้ทุกครั้งที่ถูก The Scream จู่โจม ตัวมันเองยังสามารถปลดปล่อยแรงโน้มถ่วงกำลังสูง เพื่อบดขยี้และตรึงร่างกายคู่ต่อสู้ไว้กับพื้นได้ จากการคาดคะเนพละกำลังของ The Scream ที่อยู่ภายในศูนย์บัญชาการ คาดว่าแรงโน้มถ่วงนั้นต้องมากกว่าปกติอย่างน้อย 500 เท่า จึงจะสามารถตรึงร่างของ The Scream ไว้ได้ เนื่องจากร่างกายของ Red Giant นั้นมี anatomy คล้ายมนุษย์ รูปแบบการต่อสู้จึงเป็นรูปแบบเดียวกันกับมนุษย์เช่นกัน ทว่าเนื่องจากขนาดร่างกายที่สูงใหญ่กว่า 4 เมตร จึงทำให้มันไม่ได้ใช้งานอาวุธ และใช้งานเพียงรูปแบบหมัดเท้าในการโต้ตอบ คล้ายกับการใช้สัญชาตญาณเพื่อจู่โจมคู่ต่อสู้ตรงหน้าเท่านั้น เนื่องจากทีมสำรวจที่ 49 ไม่ได้นำตัวอย่างเนื้อเยื่อหรือโครงสร้างเกราะของเรดไจแอนท์กลับมาด้วย จึงไม่สามารถทราบได้ว่าการซ่อมแซมตนเองของเกราะและเนื้อเยื่อร่างกายของเรดไจแอนท์นั้นมันทำงานอย่างไร และพลังแรงโน้มถ่วงนั้นเป็นเทคโนโลยีนาโน หรือเป็นพลังจิตของตัวมันเอง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหลาย ๆ ด้านที่ได้รับมาจากทีมสำรวจ ทางทีมวิจัยคาดคะเนว่า โลกเดิมของ The Scream และ Red Giant นั้นอาจจะอยู่ในช่วง Post Apocalypse หรือช่วงหลังหายนะครั้งใหญ่ จากสาเหตุบางประการ และด้วยความเป็นปรปักษ์กันของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิด พวกมันอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกใบนั้นล่มสลายไปก็เป็นได้ ไฟล์เสียงการสอบถามข้อมูลกับหัวหน้าหน่วยสำรวจที่ 49
ผมคิดว่าเจ้ายักษ์สีแดงเนี่ยมันน่าจะพอมีประโยชน์กับพวกเราได้อยู่นะ หลักฐานจริงๆน่าจะอยู่ในเทปบันทึกของผมอะ ตอนที่ไอ้ยักษ์สีแดงนั่นมันฉีก The Scream เป็นชิ้นๆ พวกผมเนี่ยก็กำลังค่อยๆถอยกองกำลังกลับไปอย่างช้าๆ แต่ลูกน้องของผมเนี่ยมันสะดุดเมือกสีดำของ The Scream เข้าจนล้มเสียงดัง ทางเราเนี่ยก็คิดว่าสวยซะแล้ว สงสัยต้องสู้กับไอ้ยักษ์นั่นจริงๆ แต่ว่า มันไม่ได้ทำอะไรพวกเราเลย มันแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนกำลังรอต่อสู้กับ The Scream เพียงอย่างเดียว เราคิดว่า น่าจะพาไอ้ยักษ์สูง 4 เมตรนี่กลับไปศูนย์บัญชาการได้ ถ้าตอนนั้นฝูง The Scream ฝูงใหญ่มันไม่มาซะก่อนนะ ผมคิดว่าทีมของเราเนี่ยน่าจะพามันออกมาจากประตูมิตินั้นได้แน่ๆแหละ แต่พอเราออกมาเฝ้าระวังข้างนอก ตั้งแคมป์กันอยู่ภายใน The Hall คำสั่งจากศูนย์บัญชาการ O.R.A.C.L.E ของเราก็ บอกว่าให้ปิดตายประตูมิตินั้นไปเลย ไม่รู้ว่าพวกสภากลางนี่เขาจะขี้กลัวกันไปไหน ทั้งที่ไอ้เจ้ายักษ์สีแดงนั่นน่ะ น่าจะมาเป็นกำลังรบของทางเราได้แท้ๆเสียดายเหมือนกันนะ เอาจริงๆ
และนั่นก็เป็นหลักฐานว่าทำไมเรดไจแอนท์จึงถูกจัดอยู่ในระดับความอันตราย N Natural แต่ด้วยความเสี่ยงที่มีมากเกินไปและข้อมูลที่แทบไม่มีเลยจากทางเชื่อม PT-US 1175436 9424 พอชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์และโทษ ทางสภากลางของ O.R.A.C.L.E สาขาสหรัฐอเมริกา จึงลงมติ 7-4 ให้ปิดทางเชื่อมนั้นอย่างถาวร ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลที่ทางบ้านส่งมาเป็นคลิปที่ 3 นี่เป็นข้อมูลแรกเลยนะครับเนี่ยที่เนื้อหาเชื่อมโยงกับข้อมูลตัวก่อนหน้า ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนทำได้ อยากจะแต่งเป็นนิยายรายตอนยาวๆก็ยังได้นะครับ ถ้าเกิดโควต้าประจำสัปดาห์มันพอ เรื่องเหล่านั้นเนี่ยจะถูกยัดใส่จักรวาลหลักเองเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อหาของสิ่งมีชีวิตลึกลับเพียงอย่างเดียวนะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครฝั่ง O.R.A.C.L.E หรือสร้างฝ่ายอื่นๆ เพื่อสร้างเหตุการณ์อีเวนต์สักอีเวนต์ก็ได้ พูดให้ถูกก็คือมีจินตนาการอะไร ใส่เข้ามาในนี้ได้หมดเลย อยากจะรู้ซะแล้วสิว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ย ทุกๆคนจะมีจินตนาการบรรเจิดกันขนาดไหนเนาะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะ มาสร้างจักรวาลนี้ให้ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันเถอะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เราผู้สร้างสรรค์ทุกคน บาย
บาย